ค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูต้นกล้า
ต้นอินทผ
ต้นกล้าต้นอะไรคะคุณยาย
ต้นกล้าอินทผลัม
อินทผ ลัม
อินทผลัมที่คุณยายเพาะกล้าไว้นะคะ ว่ามีกี่ต้น
พันบาฮีแดงบาฮีเหลือง
กับบาฮีเหลือง
อ๋อ บาฮีแดง บาฮีเหลือง
เหลือง
ไหนมันมี
นี่บาฮีเหลือง นั่นบาฮีแดง
อันนี้อะไรพันธุ์อะไรนะคะ
บาฮีเหลือง
ฮีเหลือง ฮีเหลือง
นั่นบาฮีแดง
อันนี้ฮีแดงเหรอ แล้วมันไม่ปนกันเหรอ อันนี้อ๋อขยับกันไปใช่ไหม
ไม่ปน
แล้ว อันนี้ล่ะคะ
อันนี้บาฮีเหลืองหมดเลย
อันนี้ฮีเหลืองทั้งหมดเลย แล้วมันต่างกันยังไงอะคุณยาย
มันสีคนละสี เหลืองกับแดง
อ๋อหมายถึงว่าเวลามันออก หมายถึงว่ามันมีลูกขึ้นมาเนี่ยมันสีเหลืองกับสีแดง
ใช่ เวลามันสุกมันจะเป็นสีเหลืองกับสีแดง
อ๋อ อ๋อ
นั่นบาฮีแดง นี่บาฮีเหลือง
แต่ว่าต้นมันเหมือนกันใช่ไหม
เหมือนกัน
อ๋อ ต้นมันเหมือนกัน แต่ว่าพอมันโตขึ้นมาเนี่ย
มันออกลูก
อ๋อ ลูกมันก็จะสีต่างกัน อันนี้ประมาณกี่ต้นคะเนี่ย
150
ประมาณ150ต้นที่คุณยายเพาะไว้ อันนี้เพิ่งกำลังเพิ่งขึ้นมานะคะเดี๋ยวมาดูผลผลิตว่า
อันนี้ยังไม่งอก
เดี๋ยวมาดูผลงานว่ามันจะสวยงามขนาดไหน อันนี้เพิ่งเริ่ม อันนี้ได้กี่วันแล้วคุณยาย อันนี้ได้กี่วันแล้ว
1 เดือน
1 เดือนแล้วเนี่ย
อ๋อ นี่ประมาณต้นกล้าประมาณ1เดือน อ๋อ1เดือน อันนี้เพิ่งเพาะ
นี่เพิ่งเพาะ
อันนี้เพิ่งเพาะได้กี่วันนะ
ได้ยังไม่ถึง20 วันได้10 กว่าวัน
อันนี้ประมาณ10กว่าวันค่ะ อันนี้คุณยายเพาะเอง
เพาะเอง
แล้วคุณยายได้เมล็ดมาจากไหนอ่ะ
ซื้อมาเม็ดละ10 บาท
อ๋อ ซื้อมาเม็ดละ10 บาท
โอ้ ถูกมาก
แล้วคุณยายก็มาเพาะเอง เพราะว่าถ้าเราไปซื้อเขาต้นเท่าไหร่คุณยายคะ
ต้นละ 2,500
2,500 แต่คุณยายจะเพาะเองนะคะ คุณยายเพาะเอง ก็จะประหยัดไปหน่อยนะคะ
2563
โอ้เหรอครับ น้องมีก้ามีตังค์หรือเปล่า ช่วยคุณยายซื้อต้นพันธุ์ได้ไหม
ของหนูประมาณ
อันนี้นะคะคุณยาย อันนี้ต้นอะไร อันนี้ก็เพาะเพิ่ม
อันนี้ลำไย
นี่ อันนี้ล่ะ อันนี้ก็ใช่เหรอ
อันนี้ก็ใช่อินทผลัม
อันนี้ก็อินทผลัมเพิ่มเติมค่ะ อันนี้เป็นพันธุ์อะไรคุณยาย
พันอะไรนะ จำไม่ได้
อ๋อ
อันนี้จำไม่ได้
อันนี้ยายยุ่นเป็นคนเพาะหรือเปล่า
ยายนี่แหละเป็นคนเพาะ
อ๋อ
นี่ต้นทุเรียน
อันนี้ต้นทุเรียน ต้นกล้าของทุเรียนนะคะ
นี่
อันนี้เงาะหรือเปล่า
นี่ลำไย
อ๋อ ลำไย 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 อันนี้พาทุกคนมาดูต้นกล้าที่คุณยายเพาะไว้ที่นานะคะ อินทผลัม เดี๋ยวเราจะมาดูว่าอีกประมาณ
1 ปี
ต้องกี่เดือนอ่ะคุณยายมันถึงจะต้นใหญ่
1 ปีถึงจะปลูกได้นู่น
อ๋อต้องเพาะไว้ให้มัน
ต้นฝนถึงจะปลูกได้เนี่ย
อ๋อต้องประมาณ ต้นอ๋อประมาณปีหน้าก็คือต้อง
ปีหน้า
ดูแลต้นกล้าให้ได้1 ปีก่อนให้มันแข็งแรงก่อน
โตก่อนแล้วค่อยปลูก
เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ทุกคนดูอีกนะคะว่าเวลาผ่านไปแล้วต้นกล้าของคุณยายจะเป็นยังไง
ไปไหมไปกับพี่หัวแล้ว
เดี๋ยวเรา
ขึ้นเลย
เจอกันในคลิปหน้านะคะเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ทุกคนดูอีกว่ามันเป็นยังไงต้นกล้าของคุณยายนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ
อันนี้เด้
สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะอันนี้ ส้มโอค่ะส้มโอ เยอะมากแต่ว่า รสชาติมัน จะออกค่อนข้างเปรี้ยวใช่ไหมคุณยาย ลูกใหญ่มากเลยอ่ะแล้วก็ดกมากลูกดกมาก นี่ส้มโอที่อยู่ด้านข้างนะคะ
ทำไมไม่ไปกับพี่หัว
เนี่ยแต่ว่า มันจะไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่นะคะลูกใหญ่มากเสียดายมากเลยแต่มันไม่อร่อยอ่ะ นะคะ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ